มีเรื่องเครียดในสมองมากมาย ได้แต่บอกกับตัวเองว่า อดทนนะ มึงโตแล้ว
แม่งเหนื่อยว่ะ เหนื่อยชิบหาย วันๆเจออะไรไม่รู้ ที่บั่นทอนจิตใจ ถามถึงแฟนเหรอ จะให้กูตอบว่าไงดี ในเมื่อกูก็ไม่มี
หมู่เจ้าเชื่อเรื่องได้คุย แต่บ่ได้คบบ่
ก็เฮาแค่คนคุยเฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์เดินควงแขนเปิดโตเป็นคน
คนเฮาอ่ะ ถ้ามันบ่แม่นเนื้อคู่ ต่อให้เอาบ่วงไปดักเอาคือหนูอะมันก็บ่ได้คู่กันดอก
ให้เป็นแค่บุคคลทั่วไป สิไปไสก็ไสหัวไป เบิดเวลาแล้ว
มึงให้เกียรติคนอื่นแล้วคนอื่นให้เกียรติมึงไหม มึงช่วยเหลือคนอื่นแล้วคนอื่นเคยช่วยเหลือมึงไหม มึงไม่เอาเปรียบคนอื่นแล้วคนอื่นเอาเปรียบมึงไหม มึงเลิกคิดได้แล้วว่ามึงดีกับทุกคนแล้วทุกคนจะต้องดีกับมึงด้วย รู้เรื่อง